สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนโยกัง วันนี้นะครับกลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมมีอะไรจะมาทำสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการ เพราะว่าเนี่ยไอชุดคลุมที่มันปิดหัวเนี่ย มันปิดมานานแล้วนะครับ อยากจะสุ่มทรงผมกับหน้าเนี่ย อย่างที่เขาทำกันเนี่ยมันจะ work ไหมนะครับ ผมได้ซื้อนะครับสุ่มทรงผมกับสุ่มหน้ามาอย่างละ4อันนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยากได้อย่างที่ใจนึกไหม นี่ครับนี่ขอแบบนี้เลยนะนี่ขอแบบนี้เลยนะนี่ดูตัวอย่างไว้อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมองหน้าดิ นะครับเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เอาเฮ้ยใครวะเนี่ยมา แล้วทำหน้าเศร้าไม่ได้ด้วย อะไรเล่นอะไรกันเนี่ยผมไม่รู้จักเขานะ บอกไว้ก่อนโอ้โห ผมมาสุ่มทรงผมนะครับเฮ้ยทำไมทำแบบนี้อะ โอเคไม่เป็นไร หลบหน่อยนะครับเดี๋ยวนี่ผมขอแบบเขาเลยนะขอแบบเขาเลยนะโอเค โนโฮนะครับมาดูกันนะครับ เฮ้ยเริ่มจากสุ่มผมก่อนแล้วกันนะครับสุ่มผมก่อนเอาแบบนี้เลยนะเอาแบบนี้เลยนะ อย่าแบบมาแบบ ทรงตลกตลาไม่เอานะครับโอเคมา ลุยกันครับ อันนี้เป็นหน้านี้ทรงผมโอ้โหเป็นไงรอบเดียวใช่ป่าวะน่าจะใช่อ่ะ โอ้โหเป็นไงเฝาแฟด มานี่มาแล้วเห็นป่ะดู อ่ะ เดี๋ยว นี่ไง ทรงผมนี้มันสวยป่าวะ มันมีทรงอื่นอีกป่าวะ อ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มหน้าก่อน หน้าเราดุไปหน่อยนะครับนี่เห็นป่ะมันก็จะเปิดหมวกเปิดหัวนะครับ โอเคมาสุ่มหน้าทีเดียวได้เลยเนี่ย ปึ๊บ อ้าวเฮ้ยกดผิดไปส่งสุ่มทรงผม โอ้โหอะไรวะกดผิด กูตายห่าแล้ว ทรงที่กูอยากได้กลายเป็นทรงอะไรไปแล้วนะเนี่ยโอ้โหกดผิดแม่งเป็นไอ้นี่ไปเลย วีคัตไอ้นี่ไปเลยกรีดข้างเลยเย็ดเข้ไอ้ห่าเฮ้ยแต่ก็เฟี้ยวดีนะเว้ย เฟี้ยวดีว่ะเฮ้ย ทรงนี้ก็ work ว่ะ โนโฮทรงนี้มันก็น่าจะไหวนะ ได้บอกวะ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันแม่งเอ้ยอยากได้ทรงเนี้ยมันเฟี้ยวดีนะครับไม่เป็นไร ปัดข้างก็ได้นะครับ แต่หน้ามันยังโหดไปหน่อยนะครับอันนี้ไปกดผิดนะดินะครับมา สุ่มหน้าไอสัตว์เอ้ยเฮีย แม่งยังกะเกเลยคราวนี้ หน้าอะไรของแม่งวะเนี่ย โอ้โหเวนคอหายอีก เอาบั๊กเหรอ เอาหน้ากูเพี้ยนไปแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาโห เอาเฮ้ยทำไมโนโฮคอหายวะไม่ยอมโอ้โหสัตว์ แต่ละหน้ากูหนักเลยโอ้โหเฮียกูต้องใช้หน้านี้ด้วยสัตว์เอ้ยหมด โอ้โห หนักเลย เปลี่ยนทรงดิบ๊อบโอ้ย โอ้ยเฮ้ย หนักเลยกูทรงอะไรวะเนี่ย F4 โอ้โหโนโฮทรง F4 กูนึกว่าไอ้นี่ข้าวเหนียวนึกว่าทุเรียนลูกทุเรียนป่าวะเนี่ยเขียวอึ๊บเลย อะไรวะเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาขออีกหนึ่งอีกหนึ่งโอ้โหนี่ทรงสุดท้าย สัตว์4อันได้อยู่แค่นี้ หน้าโคตรเกเลย นะครับว่าใช้ทรงเดิมเหอะ นี่กูว่าปิดทรงผมเหอะนะครับ อายเขาแม่งได้ทรงที่ชอบ แต่เสือกไป ใช้กดผิดนะดิ โอ้โห ยับเลย นะครับไม่ยอมวันนี้เราต้องสุ่มให้ได้ทรงที่อยากได้กดผิดนะครับกดผิดต้องบอกเลยว่ากดผิดนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาสุ่มนะครับอีกสัก3อันนะ เอาสุ่ม โอ้โหโนโฮกูหน้าหวานไปเลย ทรงอะไรวะเนี่ยคอก็หายเอ้ยไม่น่าเลย ทรงแรกก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วหน้าตาดูหน้าตามันดิ โอ้โห ดูหน้าตามันดิถือทวนยาวขนาดนี้อาวุธด้านหลังอีก4หอกแล้วดูหน้าตาโนโฮกูสิ โอ้โหมึง รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้จริงรับไม่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสั่งสุ่มทรงผมกับสุ่มหน้าพ่อค้าอย่างอีกอย่างละ2ถ้ามันเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องเอาแล้วนะครับ <coughs> โอ้โห ทำไมวะเนี่ย ทำร้ายจิตใจกันจริงๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราลองปิดหน้าก่อนเนี่ยอ่ะนี่เดี๋ยวเราลองปิดหน้า เราเปิดทรงผมแต่เราปิดรูปหน้าเอาหน้าเดิมของโนโฮเฮ้ยได้อยู่นะ หน้าเดิมโนโฮมันโหดดิ เห็นปะ พูดถึงเราไม่ต้องสุ่มหน้าก็ได้นะโนโฮอ่ะด้านหน้าเดิมโนโฮมัน เฟี้ยวอยู่นะ เดี๋ยวสุ่มเล่นแล้วกันถ้ามันไม่ work แล้วเราเดี๋ยวใช้หน้าเดิมโนโฮเอาก็ได้นะครับ หน้าเดิมได้อยู่แต่ทรงผมไม่ไหวว่ะหน้าผมมึงเต๋อไปปะเนี่ยร้านตัดผมไม่เปิดหรือไง นะครับ เคอยู่ก็ได้อยู่อะแต่อยากได้ทรง แรกมากกว่านะครับไปกดเผลอกดผิดจะดิโอ้โหทีเดียวอุตส่าห์ได้เลยนะเนี่ย เสียดายว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็สั่งเพิ่มอีก2นะครับ โหถลุงเงินจริงๆเลยไม่น่าเลยสับเพ่าจริงๆผมนี่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเอาแค่ฮาๆนะเดี๋ยวรอพ่อค้าแป๊บหนึ่งนะครับพ่อค้ากำลังไปเอาของอยู่ ทำไมคอมันหายวะ เนี่ยสีเขียวสีเดียวกับไอ้นี่เลย ได้อยู่นะ แต่ผมไม่มีคุมอื่นเลย เนี่ย ได้อยู่นะผมว่า อยากได้หน้าหล่อๆกับเขาอ่ะมันจะมีโอกาสได้บ้างไหม ดูดิหน้าที่สุ่มได้ นี่หน้าเดิมโนโฮนะดูดีกว่าจมเลยแล้วดูหน้าที่มันสุ่มได้ดิ เดี๋ยวหาว่าผมคุย ดูดิ เหมือนมึงกำลังอมจุกนมอ่ะโอ้โห รับไม่ได้ว่ะหน้าโนโฮอย่างเงี้ย เห็นแล้วแบบจุกจิกลูกตามาก ดูหน้าเดิมกับหน้าที่สุ่มสิอ่ะเนี่ยหน้าเดิมนะครับนี่หน้าเดิมอ่ะเนี่ยรูปหน้าอย่างเถื่อนดูดิ โหอย่างดุรอยแผลเป็นเต็มหน้า พอหน้าที่สุ่ม บึบโอ้โหเรียบร้อยมึงแต๋วแตกเลย นะครับ ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดไปเดี๋ยวเปิดไว้นี่แหละเปิดให้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็สุ่มละไม่เป็นไร ทำไมไฟท่วมเลยวะเนี่ย เวลอะไรวะเนี่ย โอ้155อ๋อ ถ่ายมาแล้วนี่ว่าหมัด หน้าตัวเก่าของหมัดเมาปะไม่รู้ไม่มั่นใจนะ โอเคนี่มาแล้ว อย่างละสองอย่างละสองมา อย่างละสองมา มาใหม่มาใหม่คราวนี้ไม่ยอมแน่ นี่เดี๋ยวหน้าเมืองเลยนะครับหน้าเมืองเลย ดูหน้านะ ขอสุ่มหน้าก่อนผมเดี๋ยวก่อน เนี่ยผมเดี๋ยวจะไปกดผิดอีกไอ้รูปเสริมสวยนี่ผมไอ้นี่รูปหน้าตาพึบเฮ้ยได้ว่ะได้ที่ไหนอะคิ้วมึงปิงจัดเลยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองเอาผมออกก่อนดิ เอาทรงผมเดิมก่อนเอา โอ้โหพี่ นึกว่าไปเขียนคิ้วเล่นลิเกที่ไหน เฮ้ยไม่น่าใช่แล้วอะมันหน้ามันเกินไปอะนะครับ นี่ทรงเดิมนะเนี่ยนะ โอ้โหหน้าเดิม คิดว่าหน้าเดิมดีที่สุดละนะครับถ้าสุ่มหน้าคราวนี้ไม่รอดก็พอละนะ พึบว่าแล้ว สัตว์เอ้ยไม่สำเร็จว่ะหน้าเหมือนกำลังเมายาคูเลย ตามึงเยิ้มไปไหนวะเนี่ย โอเค ผมยอมเลยหน้าเนี่ยไม่เอาแล้วนะครับ เอาผม หน้าไม่เป็นไรหน้าโหดเดิมๆดีอยู่แล้วนะครับขอทรงผมที่ชอบหน่อยนั่นไงมาแล้วครับนี่ฮะพอครับนี่แหละไอ้ทรงผมแรกเลยที่ผมอยากได้นะครับแค่นี้แหละนะครับ มันเปลี่ยนสีได้ป่าวะทรงเนี่ยเนี่ยหน้าเดิมโนโฮเห็นปะมันยังดุกว่าเลย หน้าเดิมมันหล่อแล้วนะ แล้วดูหน้าใหม่ดิแต่ทรงนี้หน้าใหม่มันก็โอเคอยู่นะหวานๆดีนะครับ โอเคเหลือ ทรงสุ่มทรงผมอันหนึ่งไม่เป็นไรนะครับเราด้านหน้าเดิมดีกว่าโนโฮมันต้องดุอยู่แล้ว หน้าหวานๆไม่ได้นะ นี่หน้าเดิมเลยนี่ แค่นี้พอหล่อแล้ว โอเคนะครับวันนี้ที่จริงมันก็นี่แล้วล่ะแต่ว่ามันในนี่มันเปลี่ยนสีได้นี่หว่า เปลี่ยนสีได้นี่หว่า นี่คนนี้ไงที่เราเจอตอนแรกนะครับ เดี๋ยวถามก่อนว่าทรงนี้มัน เปลี่ยนสีได้ใช่ไหมเดี๋ยวถามก่อนนะ เดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนสีผมเลย นี่หน้าหวานหวาน เนี่ยแต่ละคนดูหน้าตาเขาแบบ แต่ผมว่าทรงนี้มันคนมันใช้เยอะอะ ใช่ปะ นายธนาธรอุ้ยนะครับ แป๊บหนึ่ง เนี่ยหน้าเดียวกับเขาเลยเนี่ย หน้าเดียวกับเขาเลยหน้าจิ้มลิ้มเกินนะ ผมไม่ค่อยชอบทรงนี้เท่าไหร่อ่ะ อะไรวะ ขออีกสักทีได้ไหมได้ทรงอะไรก็ต้องเอาละมา เขาไม่ตอบก็น่าไม่รู้เปลี่ยนได้หรือเปล่านะ ผมว่าทรงนี้มันคนมันใช้เยอะแล้วอะ เดี๋ยวเราลองเดินไปวิ่งไปดูก่อนว่าทรงผมต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ นี่อันนี้ทรงอะไรวะเนี่ยอันนี้คุม เดี๋ยวไปดูคนอื่นก่อนนะว่าคนที่เขาเปลี่ยนทรงผมเนี่ยมีไหม เผื่อแบบ เดี๋ยวเราลองถือนี่ก่อน ทรงนี้ก็เท่อยู่นะแต่หน้ามันหวานแหววป่ะ นะครับก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับนี่หน้านี้ก็ได้อยู่อะ โอเคแล้วล่ะหน้านี้แหละ พอใจละ มันไม่น่าเสียตังค์รอบสองเลยจริงๆนะ ผมไม่เผลอกดผิดอะดิ โอเคน่าจะเปลี่ยนสีผมน่าจะ work อยู่นะ <coughs> เดี๋ยวผมถามก่อน <coughs> ผมพอใจหน้านี้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวอันนึงก็เดี๋ยวไปให้ตัวนินผมสุ่มแล้วกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีผมก่อน สีนี้มันไม่ผมสวยแล้วล่ะทรงนี้แหละ หน้าเดิมโนโฮเฟี้ยวสุดสำหรับผมคิดนะ มันมีรอยแผลเป็นไงมันดูแบบดุดีอะ ทรงเนี่ย work แล้วนะครับ เดี๋ยวลองใส่คุมแค่ชุดนี้ก็หน้าแบบหนุ่มดิแล้วถ้าเป็นใส่ชุดสำนักล่ะจะหล่อไหม เนี่ยชุดสำนักก็ยัง work นะครับพอไหวอยู่นะ เห็นป่ะนะครับ โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะครับ เนี่ยคุมไหนที่มันไม่เปิดหัวเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนทรงผมหรือสุ่มผมสุ่มหน้าเนี่ยมันก็จะเปิดหัวให้นะครับ โอเคป่ะ ชุดคลุมเป็นชุดคลุม รูปหน้าไม่เอาอะรูปหน้ารับไม่ได้ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นป่ะเพราะคุมตอนแรกเนี่ยมันจะปิดหัวนี่ดูนะมันเป็นคุมปิดหัวทรงผมปิด เห็นป่ะมันเป็นคุมปิดหัวเนี่ยแต่ถ้าเราสุ่มทรงผมหรือเราเปลี่ยนทรงผมมาเนี่ยสุ่มทรงผมได้ผมไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเปิดหัวให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูตั้งค่าเราด้วยนะครับว่ามันจะขึ้นว่าทรงผมก็กดเปิดรูปหน้าก็กดเปิดถ้าโมหน้าไว้อะเนี่ยโมหน้าไว้แต่ผมไม่เอาดีกว่าปิดไว้ดีกว่าเอาหน้าเดิมดีกว่าผมว่า work กว่า นะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนสีผมนะครับ นี่มานี่คืองานเสริมสวยนะครับ จับแต่งหน้าแต่งหัวนะ ตัดผมนะครับของโนโฮ มันค้างมานานแล้วนะครับ ผมไม่ชอบผมโนโฮเดิมเท่าไหร่นะครับ มันแหลมอะนะ ผมเดิมมันแหลมเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวปิดให้หมดเลย ผมเดิมมันแหลมเห็นปะเหมือนซุนหงอคงไงไม่รู้อะ ผมว่าอย่างนี้ work กว่าเห็นปะมันก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะ ใส่ชุดคลุมไม่เป็นไร เราปิดบังตัวตนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll keep it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just
เดี๋ยวเราทำสุดทำไมคอมันหายวะ
All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass
หรือว่ามันสุ่มทรงผมก็เป็นอย่างนี้
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
อย่าไปสังเกตมันเลยนะ หล่อแล้วก็คือจบนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีผมแล้วออฟตัวละครดู น้ำโมสังโฆ โอเคแล้วนะครับ เท่จริงๆนะโนโฮผมว่าหน้าเดิมโนโฮมัน work สุดแล้วสำหรับผมนะ ใครที่อยากสุ่มทรงผมอยากรู้ว่าอันละเท่าไหร่นะครับ สุ่มทรงผมเนี่ยอันนึงตกร้อยนิดๆไม่เกิน130-40นะครับ ส่วนถ้าเป็นสุ่มหน้าเนี่ยอันนึงประมาณ100 90 บาท100ประมาณนี้นะ คือซื้อจาก shop นะ ซื้อจากพ่อค้า shop นะครับ ถ้าดึงเองน่าจะแพงมันไม่น่ามีให้ดึงแล้วนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้เมื่อกี้ผมโดนไปทั้งหมด อย่างละ6อัน กด แหลกหมดเลยที่จริงผมมันต้องได้ตั้งแต่แรกแล้ว มันก็ออกผมนี้แหละ แต่ผมเผลอไปกดผิดดินึกว่าสุ่มหน้าแม่งเป็นสุ่มทรงผมไป F4 อะไรเละเทะหมดเลยนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอพ่อค้าก่อน มานี่ดีกว่า ผมเอานินผมมาสุ่มทรงผมเล่นดีกว่า เพราะมันเหลืออยู่อันหนึ่ง มันเปลี่ยนได้ปะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่เปลี่ยนก่อน อันนี้ตัวเดิมเลย ผมไม่ได้รู้จักกับเขานะครับ
Over excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used.
เลิกก่อน
Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're just freaked out. Get ready for defeat now.
อะไรอ่ะ
I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
สีมันดำๆวะ สีเดิมก็สวยนะเนี่ยพูดถึงว่านะ ปิดแสงก่อน ปิดแสงก่อน นี่สีเดิมไหมเหลืองเนี่ย เดิมออกมันออกเขียวเนาะ เหลืองขาวๆนี่สวยไหม
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit.
หัวเหลืองเลย เหรอ
I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live.
ฟ้าก็สวยนะ
Society is swing and miss. And honestly, I get it.
สีฟ้า ก็สวยดิ
Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promised. Try to harness.
นี่ถ้าเหลืองนี่
As an artist, stay modest.
สี ทองนี่ตรง
It's a long quest.
กับตัว
I will not quit till 10,000 people going off when I drop this.
โนโฮเลย
I gotta make it now. Swear to God I'm breaking out. Swear to God I'll take a bow.
ไม่เอาอ่ะไม่
Stand the stage with the crowd, cause I got it figured out.
ชอบสีทองเท่า ไหร่
I'm just honest and I'm loud.
เดี๋ยว
Saying modest but I'm proud. No, I never had a doubt, yeah.
I keep on moving สีนี้ก็สวยดิ สีนี้สวยเว้ย
I march until it's over.
นี่สีนี้สวยดิ ผมชอบสีนี้นะ ลองไล่เฉดก่อน ว่ามันจะสว่างออกได้ไหม ฟ้าเลยได้ไหมเนี่ย แล้วอันนี้มันคือสีอะไรอะ ผสมกันเหรอ หรือว่าไงวะกดออกก่อนนี้ เลิกก่อน
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
สว่างมา มันมีน้ำตาลอยู่ข้างในด้วยวะหรือมันผมมันเป็นทรงนี้
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I
เขียวเลยเหรอ
shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping
ฟ้านั่นแหละสวยแล้วสำหรับผมคิดนะสีฟ้าน่าจะ work สุด
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gon' launch quick, then I'm gone.
ประมาณนี้น่าจะ work สุด
Before I'm over the climb and moving on to my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, 'cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
สีทองก็สวยอยู่นะ
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
สีฟ้านี่แหละสีนี้แหละ
Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it.
มันออกฟ้าเขียวๆอ่ะใช่ปะโอเค โอเคครับเรียบร้อยอ่ะแล้วใครมาอยู่ตรงกลางเนี่ยโอเคนะครับนี่สีนี้ work สำหรับผมสวยงามนะครับสวยแล้วโอเคอ่ะโอเคครับเรียบร้อยจบสิ้นกันทีการแต่งตัวโนโฮนะครับทรงผมแล้วก็หน้าตาไม่ work ได้แค่ทรงผมนะครับแล้วก็สีผมโอเคนะครับได้แล้วนะครับหน้าหล่อนะครับผมหล่อหน้าคมนะครับถืออาวุธโอเคนะครับยังไงก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็ลากันไปแค่นี้ก่อนแล้วกันยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate?